สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมืองนะคะ เรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะคะ สอนโดยคุณครูสุจิตรา หาญละครนะคะ คุณครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนกศน.ตำบลบ้านแก้งนะคะอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ คุณธรรมจริยธรรมนะคะ ความหมายของคุณธรรมจริยธรรมนะคะคำว่าคุณธรรมจริยธรรมนี้เป็นคำที่คนส่วนใหญ่นะคะ จะใช้ควบคู่กันเสมอนะคะ จนทำให้เข้าใจผิดว่าคำทั้งสองคำนี้มีความหมายเดียวกันนะคะ ที่แท้จริงแล้วคำว่าคุณธรรม กับคำว่าจริยธรรมเป็นคำแยกออกได้สองคำนะคะ และมีความหมายแตกต่างกันนะคะ คุณแปลว่าความดีนะคะ เป็นคำที่มีความหมายเป็นทางนามธรรม ส่วนคำว่าจริยะนะคะ แปลว่าความประพฤติจริยาที่ควรประพฤติ เป็นคำที่มีความหมายทางรูปธรรม ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะ พุทธศักราช 2525 นะคะ ได้ให้ความหมายคำว่าคุณธรรมนะคะ หมายถึงสภาพคุณงามความดี เมตตา คือความรักปรารถนาดี เป็นมิตรนะคะ อยากให้ผู้อื่นมีความสุข กรุณาคือความสงสารนะคะ อยากช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ มีความสุขนะคะ มุทิตาคือความพลอยยินดี พร้อมที่จะส่งเสริมสนับสนุนผู้ที่ประสบผลสำเร็จนะคะ ให้มีความสุขหรือก้าวหน้าในการทำสิ่งที่ดี อุเบกขานะคะ คือการวางตัววางใจเป็นกลางนะคะ เพื่อรักษาธรรมเมื่อผู้อื่นควรจะรับผิดชอบต่อการกระทำนะคะ ของเขาตามเหตุผลนะคะ คือความมีน้ำใจเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เห็นแก่ตัวนะคะ ส่วนความสำคัญของคุณธรรมจริยธรรมนะคะ คุณธรรมจริยธรรมนะคะ นับว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะคะ ของทุกคนและทุกวิชาชีพเลยนะคะ หากบุคคลใดนะคะ หรือวิชาชีพใดไม่มีคุณธรรมจริยธรรมเป็นหลักยึดเบื้องต้นแล้วก็ยากที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จนะคะ ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือการขาดคุณธรรมจริยธรรมทั้งในส่วนบุคคลและในวิชาชีพอาจมีผลร้ายต่อตนเองนะคะ สังคมและวงการวิชาชีพในอนาคตได้ด้วยนะคะ ดังจะพบเห็นได้จากการเกิดวิกฤตศรัทธาในวิชาชีพหลายแขนงในปัจจุบันนะคะ ทั้งวงการวิชาชีพครู แพทย์ ตำรวจ ทหาร นักการเมืองการปกครองนะคะ จึงมีคำกล่าวว่าไม่สามารถสร้างครูดีบนพื้นฐานของคนไม่ดีนะคะ และไม่สามารถสร้างแพทย์ ตำรวจ ทหาร นักการเมืองที่ดี ถ้าบุคคลเหล่านั้นมีพื้นฐานทางนิสัยทางความประพฤติที่ไม่ดีนะคะ ก็จะทำให้ผลสัมฤทธิ์ที่พึงปรารถนาคือให้ เป็นประโยชน์และเป็นธรรมด้วยนั้นนะคะ จะอาศัยความรู้แต่เพียงอย่างเดียวไม่ได้นะคะจำเป็นต้องอาศัยความสุจริตบริสุทธิ์นะคะ และความถูกต้องเป็นธรรมประกอบด้วย เพราะเหตุผลความรู้นั้นเสมือนเครื่องยนต์นะคะ ที่ทำให้ยวดยานเคลื่อนที่ไปด้วยประการเดียวเลยนะคะ ส่วนคุณธรรมดังกล่าวเป็นเหมือนซึ่งกับพวงมาลัยนะคะ หรือหางเรือนะคะ ซึ่งเป็นปัจจุบันที่นำไปให้ยวดยานดำเนินทางไปสู่ความ สวัสดีนะคะ คือความปลอดภัยบรรลุจุดประสงค์นะคะ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมนะคะ แหล่งที่มาของจริยธรรม 1 คือปรัชญานะคะ วิชาปรัชญา คือวิชาที่ว่าด้วยหลักแห่งความรู้และความจริงนะคะ 2 ศาสนานะคะคำสอนของศาสดาในศาสนาต่างๆนะคะ 3 วรรณคดีนะคะ หนังสือวรรณคดี เป็นหนังสือที่มีมาตรฐานทั้งด้านเนื้อหาสาระคุณค่าและวิธี แต่งจนเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปเลยนะคะ 4 สังคม เป็นสิ่งที่สังคมกำหนดนับถือร่วมปฏิบัติด้วยกันนะคะ อันได้แก่ขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ 5. การเมืองการปกครองนะคะ ในระบอบการเมืองการปกครองนะคะ ได้กำหนดข้อกฎหมายระเบียบนะคะ ของบ้านเมืองจรรยาบรรณต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นข้อบังคับหรือแนวปฏิบัตินะคะ พอสรุปได้ว่านะคะ คุณธรรมจริยธรรมเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาคนนะคะ ปัญหาของสังคมไทยที่ประสบ เห็นอยู่ทุกวันนี้เกิดขึ้นจากคนนะคะ ปัญหาเริ่มต้นที่คนและมีผลกระทบถึงคน การแก้ปัญหาสังคมไทยจึงต้องแก้ด้วยการพัฒนาคนนะคะ เพื่อให้คนมีปัญญานะคะ มีความรู้คุณธรรม และมีทักษะในการแก้ปัญหาชีวิต ปัญหาจึงอยู่ที่ว่าเราจะพัฒนาตนอย่างไรเพื่อให้เรา คนเรามีชีวิตที่ดีงามนะคะ สามารถใช้ความรู้และแก้ปัญหาได้สร้างสรรค์ได้นะคะ ปฏิบัติต่อเทคโนโลยีอย่างถูกต้องนะคะ อยู่ในระบบการแข่งขันทางเศรษฐกิจได้นะคะ บริโภคผลิต ผลผลิตด้วยปัญญานะคะ รู้อะไรดีอะไรชั่วนะคะ มีทัศนคติทางจริยธรรมที่เหมาะสมนะคะ ทั้งนี้เป็นคุณธรรมของคนที่มีคุณธรรมนะคะ การจัดการศึกษาต้องยึดหลักสำคัญคือให้ความรู้คู่คุณธรรมสังคมไทยจึงจะมีสมาชิกของสังคมนะคะ ที่เป็นคนเก่งและก็คนดีนะคะ วันนี้เราก็ขอจบการนำเสนอนะคะ วิชาคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ใบงานนะคะ คุณครูมีใบงานให้นักศึกษาทำนะคะ คือข้อ1นะคะ อธิบายความหมายของคุณธรรมจริยธรรมมาพอสังเขปนะคะ ข้อที่2คือแหล่งที่มาของจริยธรรมมีอะไรบ้างนะคะ ให้นักศึกษาส่งมาหาครูได้เลยนะคะ ใบงานค่ะ วันนี้เราหมดเวลาเรียนแล้วนะคะ ไปพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ